ครับ สวัสดีครับ อยู่ในเกม Saint Seiya God Killer นะครับ เป็นเกมมือถือครับผม เรามาดูเมนูกันนะครับ อันนี้ตัวละครครับผม ตั้งชื่อได้ครับ อันนี้ผมเล่นประมาณเกือบ2วันแล้วครับ ตัวละครที่ตั้งยืนโชว์อยู่นี่นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ครับ คลิกที่ตัวละครครับ แล้วก็เลือกตัวละคร มันก็จะมายืนแทนอย่างเงี้ยครับ เหมือนอวตารอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนไปตัวนี้อ่ะ นี่ครับ แบบนี้ครับ ส่วนกิจกรรมครับ ตอนนี้ก็คือ เติมเงินครับ เติมเงินครั้งแรกครับ ขั้นต่ำ ผมเติมไป32ครับ 32 บาทครับ มันก็จะได้ตัวนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะรับให้ดู นี่ครับผม อันนี้ช่องตัวละครครับ
ああ、選べ。幸福か死か。
นี่ครับ ช่องตัวละคร ส่วนมากจะเป็นตัวละ
クールに徹すれば造作もないことだ。
ส่วนมากจะเป็นตัวละครหลักครับ ที่มันจะมีบทพูด แต่อย่างพวก ตัวธรรมดาอย่างเงี้ย ไม่ค่อยจะมีบทพูด ก็จะไม่พูด อย่างเงี้ยครับ อันนี้ตัวละครหลัก
受けられるか、キグナスの闘気。
อย่างเงี้ย ก็จะมีบทพูดครับ เข้าไปดูในกระเป๋าครับ อันนี้ที่เรากดรับมาครับ เติมครั้งแรกครับ อันนี้ เลโอครับ
我が剣は獅子の牙。その身をもって知るがよい。
เลโอ ไอโอเรียครับ แล้วก็ที่แจกอีกก็คือ อันนี้น่าจะต้องเติม 4.99 เหรียญครับ ก็จะได้อีก 50 ก็เหมือนตัวละครเอามา อัพดาวครับ แล้วก็ ในช่องอันนี้ครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ผมจะมี3ช่องแล้วเดี๋ยวผมปลดล็อก มันจะเอาตัวละครที่เราไม่ได้อัพอะครับ ให้มันมาขึ้นเลเวลที่สูงที่สุดครับ เราจะเลือกตัวไหนก็ได้ ตัวก็น่าจะต้องเลือกตัวที่เราไม่ค่อยได้เล่นอะ อย่างผมเลือกตัวนี้ครับ ปุ๊บ มันก็จะเลเวล70เลย ตอนนี้ผมใส่ได้3ช่องครับ start up นี่ก็ อันนี้อัพดาวครับ ที่ผมอัพน่าจะอัพตัวนี้ได้ครับนี่ แล้วก็อัพตัวไหนก็ได้ที่เป็น5ดาวครับ ผมเอาตัวของมันแล้วกัน อัพแล้วก็น่าจะเป็น ดาวแดงป่ะ ดาวแดง1ป่ะอ๋อ มันจะเป็นดาวแดง2ครับ นี่ ไม่ใช่ดิดาวแดง1ถูกละ นี่ แล้วก็ ส่วน อันนี้จะเป็นเหมือน ตัวละครทั้งหมดในเกมครับ อย่างสมมติ มูเนี่ยเรายังไม่ได้
無駄な戦いは避けたいものですが、
เนี่ย
仕方ありませんね。
มันก็ยังแบบ คือยังไม่สว่างอ่ะ อันนี้ตัวที่เราได้ละ
我が剣は獅子の牙、その身をもって知るがよい。
แล้วก็อีกตัวที่แจกครับ ก็เล่นเนื้อเรื่องตามปกติครับ ผ่านไปเนี่ย130ด่านนี่ครับ ก็มากดรับได้เลย อันนี้ผมผ่านละ เดี๋ยวกดรับให้ดู นี่ เราก็จะได้ตัวอีกตัวหนึ่ง
俺がなぜデスマスクと呼ばれているか教えてやろう。
เด็ดมากครับ นี่ ถ้ากลับตัวแจกก็จะมีเล ไอโอเลียกับ เดดมาร์ครับ ตัวนี้อันนี้ผมเปิดเอาครับ เดี๋ยวรับกิจกรรมก่อน ของแจกก็เยอะอยู่ครับ แล้วก็ อันนี้ โหมดการเล่นครับ พวกทดสอบ อันนี้คือไต่หอคอยครับ ตอนนี้ผมถึงเนี่ยแล้วครับ ส่วนอันนี้ก็ ภารกิจอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ได้เงินได้ EXP หรือได้ชิ้นส่วนอะไรพวกนี้ครับ เอาไว้อัพ ค่าพลังของเราต่างๆ เนี่ย ตอนนี้โหมดของผมเปิดอยู่แค่นี้ อันนี้คือตะลุยด่านเรื่อยๆ รอนี้รอรีเซ็ตอยู่ อันนี้ผมก็ส่วนตัวผมชอบเก็บตัวละครมากกว่าไง ผมไม่ค่อยจะได้เติมหรอก อันนี้เห็นมัน อย่าง ไอโอเลียเงี้ยมันเติมไม่กี่บาทเองก็เลยเติมไป เพราะผมชอบเก็บตัวละคร อันนี้ก็คือสุ่มกาชาครับ นี่ อันนี้ผมเก็บได้ขนาดนี้ละ เดี๋ยวผมขอเก็บอีกสักพักนึง ยังไม่ได้เปิดเลยนะเนี่ย แต่อันเนี้ยมันบังคับให้เปิด ผมก็เลยเสียไป10ก็คิดว่า ขนาดนี้ก็น่าจะได้โกเซนสัก2ตัวอะไรเงี้ย อันนี้คอสตูมครับ มีสวยๆเยอะนะ แต่ราคาก็ ก็ดูตามนี้ราคา
オーロラエクスキューション。
อันนี้คือ stack ที่มัน บวกมาให้ครับ ถ้าใส่พวก costume ลองดูครับ เผื่อจะชอบตัวไหน อันนี้ชากะ
剣舞法輪。
อันนี้มูครับ ลองดูครับ มันมีหลายตัวอยู่ แต่ราคาก็สูงเอาเรื่องครับ
すべては正義のため。
เป็นคอสตูมครับ อันนี้ก็ จะเป็น ร้านค้าครับ ลองเข้ามาดูเผื่อจะมีชิ้นส่วนที่เรา จะไปอัพพวกตัวละครนะ ผมก็เข้ามาดูบ่อยๆเหมือนกัน อันนี้กิวครับ ในกิว นี่ครับ โอ้ ตัวละคร ผมก็ นั่นแหละ ชอบเก็บตัวละครมากกว่า ส่วนนี้ก็ รางวัล ถ้าเราปิด เกมไปเงี้ย ก็มันก็จะเล่นออโต้ให้ครับ มารับด้วยครับ ตอนนี้ผมถึงด่าน 6-29 แล้วครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกัน มันก็เล่นออโต้ครับ ปรับความเร็วได้ครับ คูณ2
すべて無に帰するのです。
スカーレット・ニードル。
オーロラ・ボレアリス。
ペガサス流星拳、ノザン昇竜派。
すべて無に帰するのです。
スカーレット・ニードル。
宝翼転送。
การเล่นก็ประมาณนี้ครับ เพลงมันติดเรื่องลิขสิทธิ์ครับ ผมเลยต้องปิด อันนี้เจอบอสครับ เจมินี่ครับ
すべて無に帰するのです。
スカーレット・ニードル。
オーロラ・ボレアリス。
アナザーディメンション。
宝翼転送。
すべて無に帰するのです。
ペガサス流星登山昇竜波。
เอาแล้วครับ ครับเกมก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีพวกกิจกรรมอะไรพวกเนี้ย ต้องเข้ามาดูครับ แล้วก็มีพวก login รายวัน แล้วก็ quest รายวัน ก็เหมือนเกมทั่วๆไปครับ อันนี้ตัวละคร
ああ、選べ。幸福か死か。
ก็มีตัวนี้ตัวเดียวครับที่ผมเติม
我が剣は獅子の牙、
ที่เหลือก็คือแจกหมด
その身をもって知るがよい。
สำหรับใครที่ติดตามช่องของผมอยู่แล้ว ให้กำลังใจง่ายๆเหมือนเดิม แค่กดไลค์สักครั้งก่อนรับชม หากใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก ดูไปสักพักถูกใจตอนไหน ก็ค่อยกดไลค์ตอนนั้น หากชอบก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับ
เด็ดมากครับ
俺がなぜデスマスクと呼ばれているか教えてやろう。
ถ้าเล่นไปช่วง สักพักหนึ่งอะครับ มันจะแจกเพชรเยอะมาก เนี่ยนะผมได้มาเนี่ย ก็คือโหมดนี้มั้งครับ เนี่ย น่าจะเป็นโหมดนี้แหละ เนี่ยแจกเพชรเยอะมากนะ ทีนี้ผมก็เลยแบบไม่ได้เปิดตัวละครอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวรอเปิดไอ้พวกนี้มากกว่า เดี๋ยวรอสักเนี่ย ให้ครบ100ใบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเปิด อันนี้ผมว่า <laughs> ได้ยากเหมือนกันนะ เล่นอันเนี้ยเล่นมาเนี่ยเพิ่งได้แค่16เอง แต่เนี้ยก็คือแจกเยอะ เดี๋ยวเรามาสุ่ม ในคลิป ต่อไปแล้วกันครับผม ก็ลองเล่นดูครับ ถ้าชอบก็ลองครับ ส่วนตัวผมชอบเก็บพวกตัวละครมากกว่า มันเท่ดี